ข่าวดีแชร์ได้
เปลี่ยนขยะเป็นเงินได้ที่ DropPoint at Block ยี่สิบแปด ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ มีขยะอย่าเพิ่งทิ้ง เพราะวันนี้ขยะสามารถนำมาเปลี่ยนขยะเป็นเงินได้ที่ DropPoint at Block ยี่สิบแปด มีวิธีแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ
เปลี่ยนขยะให้เป็นเงินได้ที่ DropPoint บล็อกยี่สิบแปด
ใช่แล้วค่ะ งั้นเรามาดูกันเลยว่าขั้นตอนการเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินต้องทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้โหลดแอปพลิเคชัน Recycle Day Thailand ค่ะ พอโหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการลงทะเบียนแล้วก็เข้าแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ Point Block ยี่สิบแปด ข้างตลาดสามย่านนั่นเองค่ะ เพื่อมาใช้บริการจุด Drop Point พอมาถึงนะคะ พนักงานจะทำการชั่งน้ำหนักขยะแต่ละประเภทค่ะ พอเรามาใช้บริการแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ จดบันทึกจำนวนขยะปริมาณที่เรามาใช้บริการค่ะ point ก็จะโอนเข้าภายในวันนั้นทำให้ทุกท่านไม่ต้องรอ point เลยค่ะ
คือเอา point ไปแลกของใน Marketplace หรือเอาไปทำบุญบริจาคตามโครงการต่างๆ หรือจะโอน point เป็นเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ก็ได้ โอ้โห จะไม่ให้ปังได้ยังไง ก็มาที่บล็อกยี่สิบแปด สามย่าน เปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ยกเว้นวันพุธนะ